เนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตารางเมตรนะครับ นี่นะด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมนะ แล้วก็มีไฟซาลาเปาด้านบนนะครับหนึ่งดวงนะ เออโทนสีออกเป็นสีครีมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมนิดหนึ่งด้านหน้านะ เนี่ยรอบที่แล้วผมมาปรากฏว่าผมเข้าบ้านไม่ได้ท่านผู้ชมเนี่ยนะ ในส่วนของบริเวณด้านหน้านะ นี่อายุบ้านเจ็ดปีท่านผู้ชมเนี่ยนะแล้วก็มีปลูกต้นไม้กล้วยไม้ด้วยเนี่ยนะแล้วก็รู้สึกว่าญาติเจ้าของเนี่ยมาตัดหญ้าตรงนี้ให้นะก็เตียนโล่งเลยเออส่วนราคาเจ้าของทรัพย์นะครับเออปรับราคาลงมาอยู่ที่สองล้านสี่นะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ เนื้อที่ เอ่อทั้งหมดสองร้อยสามสิบตารางวาท่านผู้ชมเนี่ยนะอายุบ้านเจ็ดปีเอง นี่ประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็ เราเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องโถง ส่วนเฟอร์นิเจอร์ท่านผู้ชม ก็ลองมาคุยกับเจ้าของทรัพย์นะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะเป็นไม้สักนะนี่อย่างแยงเนี่ยท่านผู้ชมตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยเป็นไม้สักนะโอ้ตัวหนึ่งก็ประมาณ แปดเก้าพันได้นะครับอันนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ผ้าม่านเนี่ยติดตั้งแล้วเรียบร้อยผ้าม่านนี่ก็ตามนี้เลยนะเจ้าของเขาไม่ถอดออกหรอกท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของโซฟานะ นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อโต๊ะวางทีวีเนี่ยดูไม้แล้วก็แผ่นเบ้อเร่อเลย เนี่ยนะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยลองคุยกับเจ้าของดูนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยจากสองล้านหกเนี่ยเออแจ้งขยับลงมาเหลือสองล้านสี่แสนนะท่านผู้ชมนะ นี่นะแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ขวามือจะเป็นห้องครัวท่านผู้ชมอ่ะทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องนอนใหญ่ก่อน ห้องนอนใหญ่ท่านผู้ชม มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนใหญ่นะเออขนาดห้องนอนสี่คูณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์แอร์ เนี่ยนะเท่ากับติดตั้งแอร์แล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะประมาณนี้นะแล้วก็ติดตั้ง มุ้งลวดนี่นะกันยุงกันแมลงนะ ในส่วนฝั่งนี้เป็นห้องน้ำท่านผู้ชมเออห้องน้ำ หนึ่งจุดสองคูณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับห้องน้ำนะกระเบื้องสี่สิบคูณสี่สิบนะครับนี่นะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับเรียบร้อย นี่นะท่านผู้ชมประมาณนี้นะติดตั้งบล็อกแก้วหกตัว เออหมายว่าเราไม่ต้องเปิดไฟอ่ะช่วงตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะเนี่ยนะแสงมันก็จะซ้อนเข้ามาเนี่ยนะประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่บ้านปิดไว้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เออเจ้าของเอออยู่บ้านเอออีกหลังหนึ่งนะท่านผู้ชมนี่นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้อ่าเจ้าของก็ทำอ่างล้างหน้าไว้เนี่ยนะ อ่างล้างหน้า นี่นะสวยๆตรงนี้ก็สำหรับวางพวกแชมพูแชมพูนี่นะครับหรือครีม เอ่อล้างหน้าเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยมันสามารถวางได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้า ราวตากผ้าราวแขวนผ้านี่แหละประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยนะ ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับด้านบนนะ นี่ประมาณนี้นะ